ตอนที่สามสิบเจ็ดเรื่อง พรรษาที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สอนสมาธิสมเด็จวัดบรมนิวาส ตอบปัญหาสมเด็จ ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ธรรมะที่แท้จริงอยู่ที่ไหน คำพูด หนังสือ คัมภีร์ เจดีย์ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของธรรมะ ส่วนตัวจริงของธรรมะนั้นอยู่ที่จิตใจ ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธัมมธโร ได้เขียนต่อไปอีกว่า เรื่องของธรรม เป็นหลักธรรมชาติที่เป็นกลาง ตัวธรรมะเองไม่มีเพศไม่มีวัย เป็นหลักธรรมชาติที่มีอยู่โดยทั่ว แล้วแต่ใครจะสามารถไขว่คว้าเอามาได้ การปฏิบัติธรรม จึงเป็นวิชาที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นอย่างมาก เพราะทำเองใครทำแทนใครไม่ได้ ท่านพ่อลีท่านกล่าวว่า การที่บุคคล คิดจะเผยแผ่พระศาสนานั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ที่ถูกต้องควรเผยแผ่ในใจของตนซะก่อน เพราะจุดศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่พระพุทธเจ้า หรือครูบาอาจารย์เพียงอย่างเดียว หากอยู่ที่ตัวผู้ปฏิบัติซะเอง พระพุทธเจ้าจัดสรรธรรมะเพื่อเทวดามนุษย์ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานไว้อย่างลงตัวเหมาะสม ธรรม จึงไม่มีวัย ใจจึงไม่มีกาล เป็นสภาพที่ทรงตัวอยู่ เป็นธรรมฐีติ ผู้ถึงธรรม คือพระนิพพาน จึงอยู่เหนือไตรภูมิ คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่หวนกลับมาเป็นทาสของกิเลสตัณหาได้อีก ในสมัยพุทธกาล สามเณรน้อย อายุเจ็ดขวบ สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ เด็กหญิงตัวน้อยๆ อายุเจ็ดปี ก็สามารถบรรลุธรรมได้เป็นที่น่าอัศจรรย์ พระธรรมคำสอนจึงเป็นเรื่องของการศึกษาและต้องปฏิบัติ เพียงศึกษาแล้วจะมาคุยโม้เฉยๆยังใช้ไม่ได้ ต้องประพฤติปฏิบัติเต็มรูปแบบ ยังจะปรากฏผลพิเศษและวิเศษขึ้นมาโดยลำดับพระพุทธเจ้า สอนไม่ให้หลงไหลในตำรามากจนเกินไป มัวแต่ศึกษาแต่ยังไม่คิดจะลงมือปฏิบัติ ข้อนั้นย่อมไม่ถูกต้อง ดังคำภาษิตที่ว่า ตำราช่วยให้คนหายโง่ไม่ได้ แต่กลับให้คนชั่วมัวเมายิ่งขึ้น ดุจดังไฟส่องแสงสว่างให้แก่คนตาดี แต่กลับทำให้ตานกเข้าแมวมืดมน นกเข้าแมวมันไม่ชอบแสงสว่าง พระพุทธองค์ทรงตรัสเปรียบเทียบถึงเป้าหมายของผู้ปฏิบัติธรรมไว้ว่า ป่าเปลี่ยวเป็นที่อยู่ของฝูงเนื้อ กลางหาวเป็นที่ไปของฝูงนก การสิ้นตัณหาความกำหนัดเป็นเป้าหมายของธรรมะ พระนิพพานเป็นที่ไปของพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังนั้น ผู้ที่จะได้ดื่มด่ำรสพระสัทธรรม ต้องเป็นผู้ได้ออกสนามรบกับกิเลส อย่างน้อยต้องเคยได้อยู่อาศัยตามถ้ำตามป่าออกเที่ยวภาวนาแสวงหาที่วิเวก เราจะเห็นตัวอย่างสมัยพุทธกาลพระโพธิละ ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่แตกฉานในพระไตรปิฎกและอรรถกถามายาวนาน ในศาสนาของพระพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์ ท่านสอนลูกศิษย์จนเป็นพระอรหันต์มามากแต่ท่านก็ยังเป็นพระที่มีกิเลสอยู่ต่อมาท่านก็สละทิฏฐิมานะ ยอมตนเข้าไปประคองอัญชลีประนมมือไหว้สามเณรน้อยศิษย์ของตน ซึ่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ให้สามเณรสอนธรรม ท่านน้อมรับฟังธรรมะคำสอนจากสามเณรน้อยนั้น จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกัน ดังนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์เป็นจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อได้ฟังธรรมของสามเณรนิโครธซึ่งเป็นเด็กตัวเล็กๆฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแต่ก็ได้สร้างศรัทธาแก่พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นยิ่งนัก ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นว่าธรรมไม่มีวัยใจไม่มีกาล คนจะดีจะชั่วจะบริสุทธิ์ขึ้นอยู่กับความประพฤติและการกระทำ ไม่ใช่ว่าชาติตระกูลดีเกิดนานบวชนานจะดีบริสุทธิ์ขึ้นมาเองได้ข้อนั้นไม่ใช่ทางแห่งพุทธธรรม ในเรื่องนี้ขอนำเรื่องท่านพ่อลี สอนสมาธิสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ที่หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนเล่าไว้ มาถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันมีใจความว่าพระสมเด็จผู้มีปฏิปทาอย่างนี้หายากยิ่งนักเพราะสมัยนี้อย่าหวังว่าจะหาพระสมเด็จที่อ่อนน้อมถ่อมตน ยอมลดตน ลดทิฏฐิมานะเพื่อทำขั้นสูงนั้นเจอ หาเข็มในมหาสมุทรยังง่ายกว่าเป็นไหนๆในสมัยที่ท่านพ่อลีอยู่จำพรรษากับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน วัดบรมริวาสประทุมวันกรุงเทพ ท่านได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จเป็นอย่างมากแต่สมเด็จท่านไม่ค่อยจะเชื่อน้ำยาพระกรรมฐานสักเท่าไหร่ ท่านเคยออกคำสั่งไล่พระกรรมฐานออกจากป่าแม้แต่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็เคยถูกท่านไล่ออกจากป่ามาแล้ว ท่านพ่อลี จึงคิดหาทางที่จะดัดนิสัยสมเด็จให้รู้เสียบ้างว่า ธรรมของจริงผู้รู้จริงเป็นอย่างไรสมเด็จท่านอ่านตำรามากชอบวิจารณ์วิจัยแต่วันๆผ่านไปโดยไม่ปฏิบัติสมาธิภาวนาพิจารณาสังขารทำแต่งานภายนอก คิดดูแล้วก็น่าสงสาร ท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อเรา เราต้องปฏิบัติตอบท่านด้วยธรรมะที่รู้เห็นมาตามสติปัญญาที่มี เมื่อท่านพอลีคิดอย่างนั้นท่านก็เริ่มปฏิบัติการ เบื้องต้น ท่านจึงกำหนดจิตเพ่งกสิณน้ำและไฟ ในบางคราวเพ่งกสิณน้ำใส่สมเด็จสมเด็จก็จะหนาวสะบั้นสั่นเทาเหมือนคนเป็นไข้จับสั่น บางคราวเพ่งกสิณไฟกำหนดเป็นไฟไปเผาสมเด็จก็จะร้อนกระวนกระวายเผาไปทั้งร่าง แต่การเพ่งกสิณทั้งนี้ไม่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพกลับเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เมื่อเป็นเช่นนี้บ่อยๆสมเด็จท่านจึงเรียกท่านพ่อลีมาถามว่าเอ๊ะวันนี้ มันมันเป็นอะไรกันนะเดี๋ยวก็ร้อนเหมือนถูกไฟเผาเดี๋ยวก็หนาวจนสะบั้น เมื่อท่านพ่อลีเข้าไปหาทำทีจับนู่นจับนี่พูดว่าไหนไหนมันเป็นอะไร อากาศร้อนหนาวมันก็เปลี่ยนแปลงบ้างแหละขอรับเจ้าประคุณ เมื่อเป็นหลายครั้งหลายหนสมเด็จท่านก็เป็นนักปราชญ์ฉลาดหลักแหลม ช่างสังเกตหาเหตุหาผลเสมอจึงเอะใจ เป็นที่น่าสงสัยเพราะถ้าท่านพ่อลีมาเมื่อใดอาการนั้นก็หายทันที องค์ท่านจึงพูดขึ้นกับพระใกล้ชิดว่าเหตุที่เป็นดังนี้ท่านลีคงทำเราแหละ เราเคยดูถูกพ่อของพระกรรมฐานคือท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านลี หลังจากนั้นมาสมเด็จท่านก็เข้าใจพระป่าอุดหนุนส่งเสริมในการสร้างวัดป่ากรรมฐานเช่นวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นวัดที่สำคัญเป็นกองทัพธรรมของพระกรรมฐาน ต่อมาสมเด็จท่านก็ขอร้องให้ท่านพ่อลีสอนสมาธิให้ทุกวันท่านพ่อลีไปอยู่แห่งหนตำบลใดท่านก็มีจดหมายไปตามมาทุกครั้ง นับว่าท่านพ่อลีเป็นผู้ที่องค์ท่านโปรดปรานมากเมื่อสมเด็จปฏิบัติได้ถึงขั้นจิตลงสู่ความสงบท่านจึงกล่าวชมท่านพ่อลีว่า คำพูดของคุณแปลกจากพระกรรมฐานองค์อื่น แม้เราจะทำไม่ได้ไม่ถึงก็เข้าใจได้ชัดแจ้งไม่สงสัย พระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสาที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับเรา เราก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนคุณมาอยู่กับเรา เพราะเรารู้สึกมีสิ่งแปลกประหลาดในใจหลายอย่างในขณะนั่งสมาธิ แล้วเจ้าประคุณสมเด็จท่านก็เผยความในใจว่า เราเองไม่เคยนึกเคยฝันเลยว่าการนั่งสมาธิจะมีประโยชน์มากมายอย่างนี้ เราก็ได้บวชมานานไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้เลยแต่ก่อนเราไม่นึกว่าการทำสมาธิเป็นของจำเป็น แต่มาบัดนี้เราได้เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง อันมีผลปรากฏที่ใจแล้ว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้กล่าวสรุปไว้อย่างน่าฟังว่า ท่านพ่อลีนี้เอง เป็นผู้ที่สามารถเอาชนะใจสมเด็จได้แต่ก่อนนั้นสมเด็จเป็นคนบ้ายศ แล้วเที่ยวขนาพระกรรมฐานไปทั่วเที่ยวไล่ ไล่พระกรรมฐานที่อยู่ในป่าในเขาหลวงปู่มั่นก็เคยถูกไล่ การต่อมาในงานศพของหลวงปู่เสากันตะสีโลเจ้าประคุณสมเด็จได้พบกับท่านพระอาจารย์มั่นท่านจึงเดินเข้าไปหาและพูดขึ้นว่าเออท่านมั่น เราขอขมาเธอ เราเห็นโทษแล้วแต่ก่อนเรามันก็บ้ายศ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเล่าพร้อมทั้งหัวเราะมีรอยยิ้มหน่อยๆที่ริมฝีปากเป็นกิริยาที่น่ารักน่าเคารพของพระอริยเจ้าผู้สงบระงับ นี่เอง สาระสำคัญในบทนี้ ท่านผู้มีธรรม ท่านปฏิบัติต่อกันด้วยความงดงามถือธรรมวินัยเป็นใหญ่มิได้ถือยศตำแหน่งอันกิเลสแต่งแต้มให้ลุ่มหลง ผู้รักธรรมจึงยอมตนสละตนจากความยึดมั่นถือมั่นไปสู่ความว่างเปล่าจากกิเลสแต่เต็มตื้นไปด้วยคุณธรรม เพราะการบรรลุธรรมบรรลุด้วยใจ หาใช่บรรลุด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เพศภาวะชาติตระกูลญาติพี่น้องหรือทรัพย์สินเงินทองไม่ หากอยากได้ต้องมีการประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานมีวิชามีธรรมมีศีล และมีชีวิตอันอุดมไปด้วยความดีเท่านั้นเพียงเท่านั้นจริงๆ ขณะที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนกำลังอาพาธหนักท่านได้สั่งว่าท่านลี ท่านต้องอยู่กับเราจนเราตายถ้าเรายังไม่ตายจะหนีไปไหนไม่ได้ จะมาเฝ้าหรือไม่เฝ้าอยู่ปฏิบัติก็ตามขอให้เรารู้ว่าเธออยู่กับเราก็พอ ท่านพ่อลีจึงรับปากว่าจะอยู่ปฏิบัติแต่ก็คิดในใจว่าเป็นกรรมอะไรของเราหนอถึงต้องมาอยู่เหมือนถูกกักขังในเมืองพระนครเช่นนี้ ทันใดนั้น ท่านได้กำหนดจิตพิจารณาได้ทราบว่าเป็นกรรมเก่าที่เคยขังนกเอาไว้ก็เลยต้องจำใจอยู่ ท่านพ่อลีได้ฝึกสอนให้สมเด็จนั่งสมาธิทุกวันโดยเจริญอานาปานสติมีข้อสำคัญอยู่เจ็ดข้อคือ หนึ่ง ให้ภาวนาพุทธลมเข้ายาวๆโท ลมออกยาวๆ ก่อนสามครั้งหรือเจ็ดครั้ง สอง ให้รู้จักลมเข้าลมออกโดยชัดเจน สาม ให้รู้จักสังเกตลมในเวลาเข้าออกว่ามีลักษณะอย่างไรสบายหรือไม่สบายกว้างหรือแคบ ขัดหรือสะดวก ช้าหรือเร็วสั้นหรือยาวร้อนหรือเย็นถ้าไม่สบายก็ให้เปลี่ยนแปลงแก้ไข จนได้รับความสะดวกสบายเช่นเข้ายาวออกยาวไม่สบายให้เปลี่ยนเป็นเข้าสั้นออกสั้นเป็นต้น จนกว่าจะได้รับความสบาย เมื่อได้รับความสบายสะดวกดีแล้วให้กระจายลมที่สบายนั้นไปในส่วนต่างๆของร่างกายเช่นสูดลมเข้าไปที่ท้ายทอย ปล่อยลมไปที่กระดูกสันหลังให้ตลอดไปตามขาขวาทะลุถึงปลายเท้า แล้วกระจายไปในอากาศแล้วก็กลับมาสูดใหม่ปล่อยเข้าไปในท้ายทอยปล่อยลงไปในกระดูกสันหลัง ปล่อยไปตามขาซ้ายทะลุถึงปลายเท้าและกระจายไปในอากาศแล้วก็กลับมาปล่อยตั้งแต่ท้ายทอยผ่านไหล่ทั้งสองถึงข้อศอกข้อมือทะลุถึงปลายนิ้วกระจายไปในอากาศแล้วก็ปล่อยลงคอหอยกระจายไปที่ขั้วปอดขั้วตับกระจายเรื่อยไปจนถึงกระเพาะเบากระเพาะหนักแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปตรงกลางอกทะลุไปจนถึงลำไส้ กระจายลมสบายเหล่านี้ให้ทั่วถึงกัน จะได้รับความสะดวกสบายขึ้นมาก สี่ ให้รู้จักขยายลมออกเป็นสี่แบบคือ หนึ่ง เข้ายาวออกยาว สอง เข้าสั้นออกสั้น สาม เข้าสั้นออกยาว สี่ เข้ายาวออกสั้น แบบใดเป็นที่สบายให้เอาแบบนั้น หรือทำให้สบายได้ทุกแบบยิ่งดีเพราะสภาพของบุคคลลมหายใจย่อมเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา ห้า ให้รู้จักที่ตั้งของจิตฐานไหนเป็นที่สบายของตัวให้เลือกเอาฐานนั้นคนที่โรคเส้นประสาทปวดศีรษะห้ามตั้งข้างบน ให้ตั้งอย่างสูงตั้งแต่คอหอยลงไปและห้ามสะกดจิตสะกดลมให้ปล่อยลมตามสบายปล่อยใจตามลมเข้าออกให้สบายแต่อย่าให้หนีไปจากวงลม ฐานเหล่านั้นได้แก่ หนึ่ง ปลายจมูก สอง กลางศีรษะ สาม เพดาน สี่ คอหอย ห้า ลิ้นปี่ หก ศูนย์ ก็คือสะดือ นี้ฐานโดยย่อคือที่พักของลม หก ให้รู้จักขยายจิตคือทำความรู้ให้กว้างขวางออกไปทั่วสรรพางกาย เจ็ด ให้รู้จักประสานลม และขยายจิตออกให้กว้างขวางให้รู้ส่วนต่างๆของลม ซึ่งอยู่ในร่างกายนั้นก่อน แล้วจะได้รู้ในส่วนอื่นๆทั่วไปอีกมากมาย คือธรรมชาติของลม มีหลายจำพวกลมเดินในเส้นประสาทลมเดินหุ้มเส้นประสาททั่วๆไป ลมกระจายออกจากเส้นประสาทแล่นแทรกแซงไปทั่วทุกรูขุมขน ลมให้โทษและให้คุณ ย่อมมีปะปนกันอยู่โดยธรรมชาติของมัน หนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธัมมธโร ได้เขียนต่อไปอีกว่า หลังจากนั้นสมเด็จมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ท่านได้ถามข้อสงสัยกับท่านพ่อหลีว่าการทำจิตให้เข้าสู่ภวังค์เป็นสมาธินี้มิใช่ตัวภพตัวชาติหรือ ท่านพ่อหลีได้กราบเรียนถวายว่า สมาธิคือตัวภพตัวชาตินั่นเอง ท่านจึงถามอีกว่า ธรรมะที่สอนให้ปฏิบัตินั้นก็เพื่อทำลายภพชาติแต่ทำไมเรากลับมาเป็นผู้สร้างภพชาติ ท่านพ่อลีตอบว่าถ้าไม่ทำจิตให้เป็นภพเสียก่อน ก็จะไม่มีวิชาเพราะวิชาเกิดจากภพจึงจะทำลายภพได้นี่คือภพน้อยเรียกว่าอุปติกภพกำเนิดขึ้นในชั่วขณะจิต ส่วนชาติก็เช่นเดียวกัน การทำจิตใจให้สงบเป็นสมาธิเกิดขึ้นในดวงจิตในชั่วขณะยาวๆนั้นเรียกว่าชาติเช่น เรานั่งสมาธิสงบไปนานๆจนเป็นฌาน มีองค์ประกอบขึ้นถึงห้าอย่าง อันนั้นคือชาติ ถ้าไม่ทำจิตให้เป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีวิชาความรู้อันใดเกิดขึ้นในตัว เมื่อวิชาเกิดขึ้นไม่ได้ จะไปละอวิชชาได้อย่างไรก็เป็นของยากนักศึกษาธรรมะโดยมาก กล่าวเห็นว่ายังเข้าใจผิดกันอยู่มาก มีอะไรโผล่ขึ้นมาก็คิดจะหักหานทำลายล้างไปเลยความคิดเห็นเช่นนั้น กล้าวเห็นว่าไม่ถูก เปรียบเหมือนคนกินไข่ไก่ บางคน ไม่รู้จักตัวไก่ก็ได้ชื่อว่าผู้ขาดวิชา พอได้ไข่มาก็ทุบกินเสียหมดถ้าคนนั้นเข้าใจวิธีฟักไข่ สมมุติว่าได้ไข่มาสิบฟองก็กินเสียห้าฟองเอาไปฟักให้เป็นตัวไก่เสียห้าฟอง ถ้าหากมันเกิดเป็นลูกไก่ ขณะที่ฟักอยู่นั้นเปรียบเหมือนภพ ขณะที่ลูกไก่พ้นจากเปลือกไข่เรียกว่าชาติถ้าลูกไก่ ออกจากไข่ได้ห้าตัวต่อไป หลายๆปีเข้ากล้าวก็เห็นว่าคนที่ซื้อไข่ไก่มาบริโภคจะต้องได้ประโยชน์จากไก่ของเขาได้กินไข่โดยไม่ต้องซื้อ เมื่อเหลือกินก็ได้ขายเป็นสินค้า ลักษณะเช่นนี้ผู้นั้นก็รอดตัวในการใช้จ่ายฉันใด ในการบำเพ็ญสมาธิ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ผู้ที่พ้นจากภพก็ต้องเข้าไปอยู่ในภพผู้ที่พ้นจากชาติก็ต้องรู้เรื่องเกิดของตัวเองจึงจะเป็นไปได้ เมื่อท่านพ่อลีธัมมธโรได้กราบเรียนเจ้าประคุณสมเด็จอย่างนี้แล้ว ท่านแสดงความเข้าใจในธรรมปฏิบัติอย่างเห็นได้ชัดและเกิดความเลื่อมใสปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง ท่านได้พูดขึ้นว่าท่านลี ฉันว่า นักศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมะต่างมาติดข้องอยู่แต่ความคิดความเห็นนี้เองจึงไม่สามารถทำอะไรให้สำเร็จลุล่วงไปได้ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นถูกต้องการปฏิบัตินั้นเป็นเหตุไม่เหลือวิสัยนะเธอว่าไหม ขณะที่ท่านพ่อลีพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพ ถ้ามีใครจะมาที่กุฏิทุกคนต้องมานั่งสงบหลับตาหมด นั่นไม่ใช่เพราะว่าท่านสอนเขาแต่ท่าน ทำตัวของท่านเองให้เป็นแบบอย่าง แล้วมันก็เป็นการสอนคนอื่นไปในตัวด้วยคือ ท่านมักจะนั่งหลับตาทำสมาธิบนกุฏิเสมอ เมื่อใครๆเข้ามาเห็นท่านนั่งสมาธิหลับตาภาวนาอยู่เขาก็หลับตานั่งสมาธิตามบ้างและไม่กล้าพูดอะไร ท่านว่าถ้าท่านไปยุ่งกับเขาเขาก็ต้องมายุ่งกับท่าน ต่อจากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จท่านได้สั่ง พระเถระผู้ใหญ่ในวัดให้ทราบความประสงค์ของท่านว่าจะให้ท่านพ่อลีช่วยอบรมสมาธิภาวนาแก่พระเณรและประชาชน จึงได้มีการจัดอบรมขึ้นที่ศาลาอุรุพงศ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้มีญาติโยมพระเณรหลายวัดมาร่วมรับการอบรมด้วย คุณท้าวสัตยานุรักษ์เป็นคุณท้าวผู้ใหญ่ในวังผู้หนึ่ง ที่มารับการอบรมด้วยเกิดความศรัทธาได้มาพักอยู่ที่กุฏิเนกขำ เขตสตรีภายในวัดบรมนิวาสปฏิบัติจิตใจได้ผลดี มีความรู้เกิดขึ้นในจิตแปลกประหลาดจนกระทั่งยอมเสียชีวิตอยู่ที่วัดบรมนิวาส คืนวันหนึ่ง ขณะที่ท่านพ่อลีเข้าไปนั่งทำสมาธิในโบสถ์วัดบรมนิวาสได้ปรากฏปาฏิหาริย์พระบรมสารีริกธาตุเสด็จท่านคิดในใจว่า เราลูกตาเล็กอยากได้ตาโตๆจะได้มองเห็นได้ไกลๆร้อยเส้นพันวาหูเราเล็กอยากได้หูใบโตๆฟังได้รอบโลกปากเราเล็กอยากได้ปากกว้างๆเทศกันเดียวให้ก้องอยู่ห้าวันห้าคืน เมื่อท่านนึกในใจอย่างนี้ ท่านจึงได้ตั้งใจปฏิบัติอยู่ในอาการสามอย่างคือ หนึ่ง ปากใหญ่ คืออย่ากินมากพูดมากในวันสำคัญ สอง หูอยากโต คืออย่าไปสนใจฟังเรื่องราวที่ไม่เป็นสาระ สาม ตาโต คืออย่าเห็นแก่นอน ในค่ำคืนวันวิสาขะ ท่านจึงปฏิบัติเนสัชชิ โดยการไม่นอนตลอดรุ่ง แล้วคืนนั้นประมาณตีห้าเศษ พระบรมธาตุเสด็จมาหลายองค์ในโบสถ์วัดบรมนิวาส ในปีต่อมาญาติโยมสนใจแตกตื่นมากกว่าปีก่อนๆแต่ปรากฏมีเหตุไม่ดีเข้าแทรกเพราะมีพระบางองค์เกิดอิจฉา คอยหาเรื่องหาราวตัดรอนทำร้ายให้ท่านเสื่อมเสีย ได้มีบัตรสนเท่มีใจความว่าพระครูธรรมสารชอบแต่งคัมภีร์ พระอาจารย์ลี ชอบคุยกับแม่ออก มหาเปรมหัวงอกอยากเป็นสมภาร หลวงตาปานขี้คุยธรรมะ ดูเหตุการณ์ต่างๆรู้สึกไม่เหมาะสมหลายเรื่องแต่ท่าน ไม่สนใจและไม่รู้สึกอะไรเลยมีแต่นึกสงสารเขาท่านพ่อลีจึงกล่าวว่า เขาจะทำดีหรือไม่ดีกับเราก็ตาม ทุกๆชิ้นมันจะต้องย้อนกลับไปที่ตัวเจ้าของเขาเองทั้งหมดสิ่งที่เขาคิดจะฆ่าเรานั่นแหละมันจะกลับไปฆ่าตัวของเขาเอง ทางโลกเขานิยมกันที่คำพูดแต่เราไม่เอาเลย ชอบความจริงที่มีอยู่กับใจเพราะถือว่าคำพูดนั้นเป็นของที่เราบ้วนทิ้งทิ้งไม่ใช่ของเจ็บของจริง ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใจจะพูดดีหรือไม่ดีก็ตามไพเราะหรือไม่ไพเราะก็ตามแต่ให้ใจมันดีอยู่ก็แล้วกันณ เนกขัมมาภิรมสถาน วัดบรมนิวาส วันที่สิบแปดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ท่านพ่อหลีได้กล่าวว่า ความชั่ว มีอยู่สองอย่าง ชั่วทำให้เราตกนรกกับชั่วทำให้เราเสียเกียรติคิดถึงดีมันต้องดูชั่ว ชั่วมันมาก็ต้องปะทะไม่นานดอกชีวิตตมาขออยู่สักห้าสิบปีก็พอแล้วก็ต้องขอตัวลาตาย ท่านบอกล่วงหน้าเรื่องการตายขององค์ท่าน ท่านบอกว่าคิดถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจอมเกล้า กับสมเด็จพระมหาสมณเจ้า ซึ่งเป็นผู้ประทานกำเนิดคำสอนแก่เรามา เราไม่เคยไปกราบฝ่าพระบาทขอความดีจากพระองค์ท่านทั้งสองแต่เราจะทำความดีนี้เพื่อบูชาคุณท่าน ท่านพ่อลีกล่าวว่าที่จริงอาตมาก็อุ่นใจอยู่กับคุณท้าวสัตยานุรักษ์เท่านั้นที่พอจะเป็นหลักคุณท้าวสัตยาเป็นผู้มีศรัทธาต่อท่านพ่อลีมากก่อนตายนิมนต์ท่านพ่อไปแสดงธรรมให้ฟัง ที่พึ่งนั้นมีแล้วต้องการที่พิงอาศัย เวลานี้กำลังอยู่ในคลื่นลม มองไปทางไหนก็ไม่มีที่พึ่งนอกจากเทวบุตรเทวดาผีหาผีเหวและพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นทางโลกเขาก็เหยียบทางธรรมเขาก็ย่ำ ความแก่เจ็บตายเป็นสมบัติของผู้ดีเป็นอริยสัจหรืออริยทรัพย์ ถ้าความแก่เจ็บตายเป็นคน เราจะไปกราบตีนมันทุกวัน ที่เราอยู่ในผ้าเหลืองนี้ได้ ก็เพราะเจ้าตัวเจ็บป่วยนี่แหละ สุขในวังเหมือนสุขข้าวสุกกินแล้วก็หมดไป สุขอยู่วัดเหมือนสุขผลไม้ใช้ได้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อเมล็ดก็ยังปลูกได้ สัญญาของพระเป็นสัญญาอนิจจามันไม่เที่ยงจะเอาคำมั่นสัญญาอะไรกับพระ อนัตตา ยืมเขามาใช้ไม่ใช่ตัวของเราดังนั้นจึงต้องถนอมเขา ใครจะมารังแกข่มเหงไม่ได้ให้ตอบเขาอย่างนี้สิ ท่านสอนให้คนที่ถูกเขาลองดีเรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เราไม่คำนึงทั้งหมดว่า มันจะละหรือไม่ละมันจะรู้หรือไม่รู้ จะเป็นกิเลสหรือไม่เป็นกิเลสนิพพานหรือไม่นิพพานคิดแต่ว่า อะไรเป็นความดีแล้วกระหน่ำเลย พอออกพรรษาแล้ววันหนึ่ง พระมหานรงค์กราบเรียนสมเด็จว่าจะขอสมณศักดิ์ให้พระอาจารย์ลีเป็นพระครูสมเด็จจึงเรียกท่านพ่อลีไปถาม ท่านพ่อลีจึงตอบว่ากล้าวเป็นพระ ไม่จำเป็นไม่อยากเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่ไหนแต่ไรมานึกถึงแต่การสร้างความดีให้แก่หมู่คณะเท่านั้น สมเด็จจึงพูดกับพระมหานรงค์ว่า พระอาจารย์ลีนี้เธอมาอยู่กับเราเพราะเราเป็นคนเรียกตัวเธอมาเธออยู่ด้วยความเคารพนับถือเราพวกท่าน จะมาตั้งสมณศักดิ์ให้เธอ เราถือว่าจะมาไล่พระอาจารย์ลีนี้หนีไปจากเรา สมเด็จมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนท่านตอบอย่างนี้ ท่านพอลีได้ฟังก็สาธุพอใจ ในที่สุดเรื่องสมณศักดิ์ก็ยกเลิกกันไปในปีนั้น